สวัสดีค่ะ วันนี้กายภาพบำบัดนะคะ จะมาแนะนำเรื่องการกระตุ้นการกลืนสำหรับผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมองนะคะ ที่มีปัญหาเรื่องการกลืนลำบาก และผู้ป่วยที่เตรียมจะถอดสายให้อาหารทางจมูกค่ะ
การกระตุ้นการดูดกลืนนะคะท่าท่าที่หนึ่งให้ลูบบริเวณริมฝีปากของคนไข้มาจนถึงมุมปากนะคะ ให้เราทำประมาณห้าครั้งค่ะ สอง สาม สี่ ห้า ต่อไปนะคะ ท่าที่สองให้เราใช้นิ้วโป้งนะคะ ทั้งสองข้าง จับบริเวณมุมปากของคนไข้นะคะ แล้วก็วนเป็นก้นหอยห้ารอบนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็ยกนิ้วโป้งไป ในแนวเฉียงของมุมปากนะคะ ท่าที่สามนะคะ วนนิ้วโป้งของเรานะคะ ตามแนวตามแนวริมฝีปากของคนไข้ ครั้งละห้ารอบนะคะ ให้รอบริมฝีปากของคนไข้ทั้งด้านบนและด้านล่างนะคะ ให้ใช้นิ้วชี้และนิ้วกลางนะคะ จับบริเวณส่วนที่นูนนะคะ บริเวณใต้คางนะคะ แล้วก็ให้เราหมุนเป็นก้นหอยนะคะ ที่บริเวณคางของคนไข้นะคะ ห้าครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า และท่าสุดท้ายนะคะ ให้ใช้นิ้วชี้และนิ้วกลางนะคะ จับบริเวณหลอดอาหารของคนไข้นะคะ แล้วก็กดลงมานะคะ ห้ารอบนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อันนี้เป็นท่าสำหรับการกระตุ้นดูดกลืนค่ะ
สำหรับการบริหารกล้ามเนื้อปากด้วยตนเองนะคะ ท่าที่หนึ่งให้เอาลิ้นแตะบริเวณริมฝีปากบนและล่างค่ะ ท่าที่สองให้นำลิ้นแตะริมฝีปากซ้ายและขวาค่ะ ท่าที่สามให้นำลิ้นดันกระพุ้งแก้มซ้ายขวา ท่าที่สี่นะคะ ให้กระเดาะลิ้นค่ะ